โอเคท่านผู้ชม หลังจากที่ไอ้ธันวาเนี่ย มันชอบแกล้งพี่ ONAMO นะครับแบบว่าแกล้งเอารหัสผมไปทำมั่วตัวตัวเหล่งอะไรของมันอ่ะ คือวันนี้ผมจะแกล้งธันวาคืนนะครับ ด้วยการแอบเซอร์ไพรส์มือถือเครื่องใหม่นะครับ แบบรุ่น limited limited เลยอะไรอย่างเงี้ย นี่เลย เดี๋ยวผมให้คนดูดูรุ่นเนี้ย limited limited เลย มันได้ไปล้างจานแน่วันเนี้ยแกล้งกลับด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูมันเลยแล้วชวนมันเข้ามาในห้องแล้วเซอร์ไพรส์เลยท่านผู้ชม เนี่ย พี่มีอะไรให้เองอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย รุ่นนี้เลยอ่ะ
เอาจริงดิ
เองเอามือถือเครื่องนั้นมาดูหน่อยดิ โหเครื่องนี้มันแตกหมดแล้วครับคนดูสงสารน้องธันวาเว้ย คือเองเล่นได้ไงวะ ที่ยิงคมๆก็เครื่องนี้เหรอ
ใช่
โหพี่มีอ๋อพี่งี้พี่ก็เซอร์ไพรส์เองละกันถือว่าเองตั้งใจเล่นเกมเก่งเป็นเด็กดีของพ่อแม่ เองเปิดเอาเลย เดี๋ยวรักษาดีๆล่ะ
อืม ครับ อะไรของพี่เนี่ย อะไรเนี่ย
ก็พี่ให้น้อง เอาไปเถอะ เอาไปใช้เครื่องเนี้ยดีอยู่รุ่นเนี้ย limited limited เลยอ่ะ เอาไปมีเครื่องเดียวบนโลกไว้เครื่องเนี้ย
ผมไม่ตลกนะเว้ย
เอ๊ะโอ้ย